สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามวันนี้บ้านสว่างงามพาพี่พาน้องมาเลาะชม
แต่ทายตัวใหญ่วะ
วัวงามนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรวันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 21 มีนาคม 2566 พี่น้องเป็นเสาร์ที่ อากาศแจ่มใสดีเนี่ยพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักพอสมควรพี่น้องคึกคักอีหลีนะครับตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางนะครับผมนับวันสิแน่นหนาขึ้นพี่น้องเพราะฉะนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ดีใจไว้พี่น้องนะครับว่าราคามันคงสิขยับละมีคนซื้อคนขายหลายปานนี้นะครับผมก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆพี่น้องใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยราคานะครับผมนะครับผมอ่ะบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกชมเป็นไล่โตก่อนอื่นกับฝากในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเน่บ้านสว่างงัวงามที่มีกำลังใจพาพี่พาน้องรอชมงัวนะครับเปิดราคาพ่อแม่พี่น้องได้รับชมอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่มีเวลามาตลาดก็ชมบ้านสว่างงัวงามอยู่บ้านหรือถ้าผู้ใดมีโอกาสมาตลาดก็มาชมได้พี่น้องตลาดคึกคักพี่น้องม่วนนะครับผมมานี่นะครับผมอ่ะบ้านสว่างงัวงามสิขอทายรายละเอียดงัวงามนะเพิ่นพี่น้องสวัสดีครับขออนุญาตครับผม มาเบิ่งงัวแม่สาวงามพี่น้องงามงามเนื้อหนังดีตะนอกตั้งโตขาหน้างามงามพี่น้องแม่สาวต้นโตดีครับพี่น้อง บ่ทันทองเด้เนาะลูก บ่ทันทองแม่นแม่สาวอยู่พี่น้องต้นโตดีสูง135บวกความสูงเพิ่นเครื่องดำหางยาวนะครับเกือบลากดินพี่น้อง นี่แม่สาวหน่อยตัวนี้งามเนื้อหนังดีลูกมีเรามีก่อเพราะว่าตะนอกเพิ่นตั้งดีตะนอกงามพี่น้อง ตะนอกปานตัวผู้เนาะตะนอกงามงามขออนุญาตครับ เปิดเท่าไหร่ครับลูก
35,000ครับ
35,000พี่น้องแม่สาวเด้พี่น้องงามงาม ทายได้ทางเดียวพี่น้องทางนี้มันแน่นไปบ่ได้อ่ะเบิ่งเอาเต็มตัวพี่น้อง35,000 บาทเนาะลูกเนาะมาจากไสลูก
นี่แหละครับอยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองยโสธรเขาเนาะเอาฝากเบอร์โทรหน่อยลูก
092
092
462
462
1091
1091พี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้แม่สาวงามงามพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับ
ครับผม มาเบิ่งงัวแม่สาวหน่อย สวัสดีครับ ได้แม่สาวหน่อยมาเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ได้แม่สาวหน่อยมาเปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่
เปิดไป19,000ครับ
ฮะ
เปิดไป19,000ครับ
ว้าย <laughs> ฟังบ่ผิดพี่น้อง10,000 กับ 9,000ได้พี่น้อง
ครับต่อได้
บ่พอ 20,000 ต่อได้อีกโอ้ยเพิ่นได้มามื้อนี้แม่สาวหน่อยงามๆต่อรองได้อีกเพิ่นว่า
ครับต่อได้ มู่แน่จังหน่อย
เออมีตำหนิเนี่ยนิดนึงมันถึงหยังบุล่ะเนาะตาน้อยเพิ่นได้นี่ไฟใหม่บ่จักโอ้บ่แม่นเพิ่นอันใส่อันนั้นบ่จักนี่
ได้เบอร์
ใส่เบอร์เนาะใส่เบอร์เพิ่นมาจากคอกงัวนี่อยู่ 10,000 กับ 9,000นี่พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องเครื่องดำหางงาม ต้นโตดีเอาไปใส่ใหญ่พี่น้องมันบ่ทันเต็มปานใดนะครับผมนี่ อ่ะ ฝากเบอร์โทรในบัดนี้
096 ครับ
096
791
791
4804ครับ
4804ห้อย
ห้อยน็อตพนม
น็อตบ้านพนมไพรเนาะห้อยน็อตพนมไพร
19,000 บาทต่อได้ครับผม
19,000 ต่อรองได้อีกอ้าวขอบคุณหลายๆน็อตครับผมย่างต่อพี่น้องไป
ครับ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บู๊ยงัวใหญ่ สร้าง <laughs> โตนี่ตัวใหญ่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศคือคักมีแต่งัวใหญ่ๆงามๆพี่น้องทางพี่ โอ้มาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนึงนะครับ
เอาที่ราคาเลย
เบิ่งบรรยากาศเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง
ชี้หยัง
เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง
เอา49,500
ขับรถตัว
เราลดลงมาเดี๋ยว3,000
เบิ่งบรรยากาศการต่อรองขออนุญาต
56,000 57,000
เพิ่นเปิดเท่าไหร่ก่อนแม่นี่เพิ่นเปิดเท่าไหร่ก่อน52เพิ่นเปิดไว้ แต่ว่าลดกันลงมาแล้วพี่น้อง52ลดกันลงมาแล้ว ทองประกันทองเพิ่นว่า งามอยู่นะครับผมนี่เครื่องงามพี่น้องต้นโตดี งามดีน้ำไตดี52เพิ่นเปิดไว้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้อง
ต่อได้บ่ว่า
เพิ่นลดลงมา49,500ล่ะ
19,500
ใส่พอได้เลยเพิ่นกันนะขออนุญาต
อันช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตพี่น้องพอดังช็อกโกแลตครับผม
มั่วดังเลยเนี่ย
เนาะช็อกโกแลตเนื้อหนังดีอยู่
ครับ
49เพิ่นเปิดไว้
มันเป็นแม่สาวเนี่ยนะ
แม่สาวเนาะ พ่อเลี้ยงผู้เอาไปเลี้ยงกับพ่อเลี้ยง
ว่ารับประกันที่แท้ตัว
ตัวน้องก็ได้ ไม่อยากจะเห็นใครมันอะไรเนี่ย
สิซื้อไปเลี้ยงบ่
เอาไปเลี้ยง
ไหวพ่อซื้อ
ให้ตรวจเลย
ของเพิ่นพ่อซื้อเพิ่น มันหนังหนาดี
เพราะว่าผมตรวจแล้วผมว่าที่ผมเอาผมก็คิดว่าอยู่แต่ว่า ตัวนี้ก็ได้ว่าอย่างเพราะว่าผมไม่ได้ล่วงนะผม
ลดได้อีกเท่าไหร่ก่อน
อุลตราซาวด์ จักครับมันรวมได้ยุค
รถได้อีกอยู่รถได้อีกหลายอยู่รถได้หลาย
จักสิเท่าไหร่มันบ่คนบ่ทันให้กันรถบ่ทันเป็นกัน
รถอีกได้หลายอยู่ดอก
ให้เพิ่นไหมล่ะพ่อให้เพิ่นไหมล่ะให้เพิ่นไหมล่ะ
เอาว่าจะให้ใต้ที่ระยะนี่
เบิ่งอยู่ผมเบิ่งอยู่
วายไอ้ไต้ซีโอ้มันยังไกลกันอยู่เนาะ มันไกลกันอยู่
ก็ได้ได้ค่าที่มันครบได้แล้ว
โอ้โหบักปูใหญ่ บักปูใหญ่
บอกว่า มันเป็นตัวไม่ต่อยบ่ตัวหมด
ปูใหญ่
รถได้พ่อกระตา
ตัวหมด
บ่มันเศร้าหรอมันเศร้า
บ่บ่ได้
กันมานี่เลย
บ่แม่นเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกัน
ต่อข้อเขายังอย่างนี้หรือคนไปจังดีอยู่ บ่สุดบ่หลอด
วันอยู่หม่องนั่งทับงามดี49,500แล้วเพิ่นให้เพิ่นลดลงมาให้ไหม พ่อก็ขยับขึ้นใส่เพิ่นที่ละบาทนี่
ห้องหา มาครับหมองไงรถ3,500
นี่บรรยากาศการต่อรองเพิ่น
มันสิออกเดือนมิถุนายนนี่ครับ
อยากให้เพิ่นเท่าไหร่พ่อ
ปลายเดือน
อยากให้เพิ่นเท่าไหร่บาท
เอาสิได้ซื้อผ่าก็ไป
45แม่
ให้ซื้อผ่าไปยับ
45แล้วยับแล้วเด้อเพิ่นยับแล้ว45คือแล้วเด้อ ใกล้กันล่ะ45ล่ะเพิ่นได้ ว่าจังไดผู้ขาย
ขายว่าท่านไหนครับ
ขายว่าท่านใดว่าซั่นเพิ่นว่า
ก็แต่ว่าบ่มีลูกบ่มีหอกบ่ซื้อครับ
ฮะ
อันนั้นบ่ให้ซื้อแม่น30,000ก็บ่ให้ซื้อกันบ่มาลูก
เพิ่นประกันเพิ่นประกันเพิ่นประกันราคานี่ประกัน
เพราะว่ามันสิออกเดือนปลายมิถุนายนนี่
นะ แต่บ่หาซื้อผ่า
เอาไว้
ที่ท้องแล้ว
เพิ่นกำลังต่อรองกันขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลาย มาเบิ่งแม่สาวหน่อยขออนุญาตลูก สีงามงามสีสนิมพี่น้องต้นโตดีเนื้อหนังดีงามดียาวอาลาดแม่สาวหน่อยตัวนี้งามพี่น้องเบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องดำ สีสนิมพี่น้องงัวสีงามเขาเอิ้นสีงามพี่น้องสีสนิม สีแดงกับบ่แดงสีขาวกับบ่ขาวเพิ่นเอิ้นสีสนิมต้นโตยาวเครื่องงามพี่น้องงามดีสูง130ได้ความสูงเพิ่นเป็นแม่สาวหน่อยอยู่ลูกมีพอมีเรามีก็แน่แน่แน่ <laughs> เปิดเท่าไหร่ลูกตัวนี้
30,000
30,000 3ถ้วน 30,000ถ้วนโอ้งามต้นโตหนังดีอันนั้นตัวนึงเนาะตัวนั้นเปิดเท่าไหร่
เดียวกัน
30,000เท่ากันเนี่ยเลือกเอาพี่น้องตัวนี้ใหญ่กว่าแต่ว่าสีกับสีสนิมตัวนั้นสีแดง 30,000เท่ากันสองแม่มาจากไส
จากพนมไพรเฮา
โอ้นี่เอาแม่นึงอีกก่อนนะนี่แม่นี่เท่าไหร่
33,000
33แม่นี่33ใหญ่ขึ้นมาแน่จากพนมไพรอยู่ว่า33 30,000 30,000ตัวนั้นพ่อเลี้ยงหนังมันดีเนาะแต่ว่าสีนี่เอาไปใส่พอดังๆสุดยอดเลย สีโบดอ่ะฝากเบอร์โทรในบ้านนี่
08
08
547
547
573
543
14ครับ
14เป็นมาจากพนมไพรพี่น้อง3แม่สาว33 30นั่นก็30เพิ่นว่าโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวนะครับคือคักพี่น้อง คือคักพอสมควรนะครับโอ้ยแม่บักใหญ่พี่น้อง
เอาไอ้ไงนี่
ขออนุญาตครับแม่สาวเนาะ
แม่สาว
แม่บักใหญ่หัวเพิ่นแต่งเขาเนาะ งามสูงงามยืนสง่าดีพี่น้องลูกมีเรามีก่อเบิ่งน้ำไตเพิ่นงามงามพี่น้องน้ำไตงามนี่งัวน้ำไตงามพี่น้องเครื่องดำ นะครับแข้งขางามว้ายว้ายโอ้ยแม่ลูก เอ้ยสมางามเถอะงัวบักใหญ่ไปไปละอย่ามาส้นเพิ่น ไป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  โอ้ยงัวใหญ่พี่น้องงัว <laughs> ขายถืออะไรยากเท่าไหร่โคมนี่บักใหญ่นี่ โอ้ยโคมบักใหญ่หาหมื่นพี่เพิ่งแม่สาวพี่น้อง หัวโลนนะครับเพิ่นแต่งเขามาแล้วเปิดเท่าไหร่พอตัวนี้ เปิดเท่าไหร่47เพิ่นเปิดไปพี่น้องหุ่นเชื่องเนาะเบิ่งหน้าตาลูกนี่เรามีก่อลูกพ่อดังนี่ผมว่านี่แต่งเขามาอย่างดีงามแข้งขาดี47เพิ่นว่าแม่สาวเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้พี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นงามนะครับผมนมสีเต้า นะครับผมแข้งขาใหญ่งาม47มาจากไสครับ
มาจากอำนาจ
ใช่ก่อน
จากอำนาจ
อำนาจเจริญโอ้พี่น้องฝากเบอร์โทรนี่
โอ้โหบ่ได้ว่าบ้านเนาะต้องมีโทรศัพท์
<laughs> เพิ่นกำลังหาเบอร์โทรพี่น้อง
ของบ่ได้
ครับผม ลังเทือก็จำได้ลังเทือก็จำบ่ได้เนาะ47ราคาพอต่อรองพี่น้องต่อรองได้อีกนิดนึงเพิ่นว่ามันถือแล้วเพิ่นว่างามอยู่หัวเพิ่น เบิ่งไปซะก่อนพี่น้องเพิ่นกำลังหาเบอร์โทร แม่สาวดิพี่น้อง แต่งเขา47ลูกไม่เรามีก่องามอยู่
ลูกค้านะครับ
เอาไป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 
ว่าในงาน
ไปไปไปลาไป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 
นะครับ ราคา
ได้เลยบ่
โทรก็เบอร์โทร 090 ครับ
14,500 ครับไปดู
090
นะครับเดี๋ยวผมมารับตามเรื่องนี้
269
269
ผมไม่การเรื่องก็ต้องมีเพื่อนด้วยนะครับคุณจะกลับบ้านแล้ว
3746
3746
ราคา 14,500
แม่นบ่โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เบอร์โทรแม่มันงามพี่น้องแม่สาวงามงาม
ครับว่าขายไม่ห่าง นะครับ
47อ่ะขอบคุณหลายๆครับมันหมานครับผม
ไปที่ขาย เอารถไป
มาเบิ่งนะครับผมเบิ่งงัว
ว่าไป รถคุณกับมารับตามที่
หลายพี่น้องคือคัก
รับออกนะครับของไม่การ
ต้องพยายามหานะครับจังหวะ
เรือนนี้นะครับ
นะครับผมนี่เบิ่งจังหวะ
แล้วก็มีก็มีครับ
นะครับ มาอีกสายหนึ่งพี่น้องนะครับผม
ลูกค้าครับขายว่า
บรรยากาศการซื้อการขายนะครับผมคือคักพอสมควรแหละพี่น้อง
ราชนี้นะครับทะเบียนรถ834077นะครับ ราคา 34,300
แม่คือใหญ่แท้ตัวนี้แม่บักใหญ่พี่น้องโอ้ตัวผู้
ครับก็ไปรับตามเลยครับปีหน้าก็เรื่องครับ
เบิ่งบรรยากาศ
เชียงใหม่
การซื้อการขายคือคักพี่น้องนะครับคือคัก
ปีหน้าก็คือเพื่อนเลยนะครับตรงนี้ครับวันนี้หางที่จะออกแล้ว
มันแน่นเลยพี่น้องหาบรรยางอย่างป้าดงัวผู้ตัวนี้ว่างามแท้
หารถไป เป็นกลับบ้านนะครับไปที่นายังเอา
ขออนุญาตครับ
นะครับ
บักผู้น้อยลูกพ่อใดคือ
34,300
JF31 เนาะ
แต่ไม่ห่างว่าตรงนี้นะครับรถ
JF31 ตนโตเพิ่นพี่น้อง
ทะเบียนรถเป็น 834077 นะครับไปรับตามครับ
แข้งขา เอาไปเป็นพอคอกพอขายเลยเนาะ โตยาวอาดลาดดีพี่น้อง
ต่อไปที่การรับการไม่ห่างเดี๋ยวนี้ครับเดือนก็ไม่ห่างจะการเงี้ยนะครับ
ตะหนอกเบิ่งท้ายเพิ่น งามพี่น้องผู้น้อยตัวนี้งามของเคเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องแต่บ่ได้แต่งเขานะครับผมงามดีตนโตดีท้ายเพิ่น งามงามพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น หางเพิ่นเครื่องเพิ่น อุ้ยมันคือตัน
ครับปลาสอดูรอบปลาสอ
ตันข้างเนาะ ตันดีครับพี่น้อง
แต่ดูว่า
พันได้ครับ
เอาไปเป็นพอพันธุ์ได้แล้วพี่น้อง
เนี่ยแป๊บนึงครับปลาสอ
งามเลยผู้ใดบ่ทันมีพอขอกพอขายเอาไปเป็นพอขอกพอขายได้ขาแข็งงามเบิดทุกหวังดีเบิดเนาะตะนอกตั้งทอรอเลยพี่น้องนี่เบิ่งนานตาเพิ่นเปิดเท่าใดบัด
ดูพอปลาสอดูว่า
ครับ
เท่าใดก่อน
มารับงาน
26,000
ไปราคาพี่น้อง26คนเปิดไว้ 26,000เนี่ยพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายได้เลยผู้ใดสนใจเอาฝากเบอร์โทรในบัดนี้
096 ครับ
096
862
862
7947
7947มาจากไสฮื้อ ไส้มุ่นยโสธรเฮาพี่น้อง26เพิ่นเปิดไว้ งาม บักผู้น้อยตัวนี้งามพี่น้องต้นโตดี ลูก KF31 เบิ่งถ่ายเพิ่น ตันมึนลื่น26อ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผม
ขายแล้วบ่ครับ
บ้านสมหวังวัวงามสิพาพี่พาน้องมาเลาะข้างนอกแล้วพี่น้องออกมาสายข้างนอกเนี่ยบาดนี้ มาขอเบอร์โทรห้อยสังเบิ่งกันนะบาดนี้ <laughs> หมานแล้วบ่มื้อนี้
บ่ห่วย
ไม่คือจังว่าหมานไปส่งงัวตัวมุมๆคือจังว่าซั่น อ่านทายแล้วแต่ที่แรกบาดนี้บ่ทันได้เบอร์โทรสิมาขอเบอร์โทรไอ้สังบาดนี้ อ้าว
0933
ตัวเดี๋ยวตัวละเท่าไหร่ก็ทบทวนก่อน
งัวนี่บ่
เออ
เดี๋ยวตัวละ40,000
ไล่ละเท่าไหร่
40,000เนาะ
ไล่ละ40,000 ไล่ละดิ
แม่น เออ
ไล่ละ40,000 2ตัวสี่ตัวละ40,000เนี่ยพี่น้องของห้อยสังบานขนาดใหญ่ต่อรองได้อีกท่อกันตัวใหญ่ตัวน้อย40,000เลยเพิ่นว่าขี้ข้าน
ต่อได้
จำเพิ่นว่าอ้าวฝากเบอร์โทรให้สังบาดนี้
0933
0933
33ตัวเด้
3 09333
เออ
ต่อไป
59
59
282
282เป้าขายมันห่อน <laughs> ขอบคุณหลายๆหมาน
โอ้โหเนี่ยเหียซึม
เออซึ่งเราให้สังเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายไอ้สังอ่ะมาปิดชิปน้ำได้นี่ปิดชิปก็ไอ้สังนี่อ้าว ขอบคุณเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามนะครับที่ช่วยติดตามคอยกำลังใจบ้านสมหวังวัวงาม
บอกให้เจ้าไป ประกันปลอดภัยพร้อม
นะครับผมประกันวัตถุยางห้อยสังเพิ่นว่ากะ
แต่ว่าประกันม่านเด้อ
เออบ่ประกันมันแม่สาวอยู่ <laughs> มาปิดชิปเนาะปิดชิปกับห้อยสังนี่แหละครับพี่น้องเนาะ
เจ้าวันหลุดจัก
โอ้ครับผมครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะครับผมซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำอีกนะพี่น้องนะครับผมกขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินกันนะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดี